เรากำลังไปหว่านกล้ากันนะคะ พี่เหลือต้องจับมือแน่งๆนี่มือต้องนิ่งๆสิ มือน่ะเอาไว้นิ่งๆ เดินหน้าก็เดี๋ยวโลกาล่ะผืดพับผืดพับผืดพับล่ะ จักจ้ากอยู่แล้วนะท้องหน้า พี่รีบมาว่านทางนั้นนี่ ห้อยป้าบานไม่ให้หว่านตรงนี้นะลูก
พี่นิดนะว่านไปไกลๆเนี่ยยังพี่เนี่ยยัง
มาเนี่ยมองนี้ยังไม่ที่บ้านนี่มาบ้านมองนี้
ว่านโลด ว่านได้พี่แค่นี้ ว่านเลย
อย่าให้มันหก
ว่านไปไกลๆคือประมาณเนี่ยพี่ลิศ
อย่าให้มันหก
แรง
เออหว่านตรงนั้นนะตรงป้าหอมชี้ตรงไหนตรงไหนยังไม่หว่านหว่านหงายมือขึ้นนะ อ้าอีบูนะ
เต็มกระเด็นแล้วก็พิมพ์
อันนี้นะลังโต
เออกระยามันดอกกระเถินอยู่
ข้างหลังแม่
รู้แล้วเอาหวานเร็วๆหวานให้เสร็จเร็วๆร้อนแล้วเร็ว
เอาต่ำทีละน้อยก็ได้ เดี๋ยวมันตกกระจักขันได้ตอนที่รีบไปย้ายมองไปเลยล่ะ เออ นั่นล่ะเอาไปไกลๆแห้งๆไปได้ยัง
กระจุกอยู่เลยนะ
เออ ช่วยมันขึ้นข้างหน้าเด้อ
ต้นไม้ของที่หน้ารถสาร
อืม
ลูกกบ ที่ตมข้างบน
หงายมือขึ้นนะฟิลิปบ้านนะ
แบบนั้นเหรอ
เออ เชฟเมื่อวานเนี่ยอัน
แช่สองคืนแล้วขึ้นมาตั้งไว้คืนนึง
โอ้
แช่สองคืนเนี่ยแช่น้ำดีโดนะสองคืน ให้มันรีบอยู่ในน้ำ
เชฟสองคืน
ตั้งป้าไว้คืนเดียว
มันฮ้อนหน่อย
มาโอ้ เพิ่นผ้าเอ็ดนั้นเดี๋ยวสนะนี่
แล้วงอกพร้อม
แล้วก็ลาแตะแล้วก็ดิมันถือน้ำเลยเดี๋ยวสนะ
โอ้สองมือก็เขียวแล้วฉันบอสองสามมือกับพึบขึ้น
นี่ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ทั้งอีบูทั้งอีพิงนำมา บ้านมันงอกเร็วอากาศอบอ้าวด้วยเนาะ เสน้ำเลยขึ้นมาเลยมันเลยอบอยู่นะกระสอบปะนะเนาะ
เฮ้ยโหยนะ ไว้งานกระทือน้ำเลยทือแดกผมขึ้นเอาละ
เออมันเลยงอก
เข้ากระเงาะแล้วฮะนี่
ว่าอันก้าเดินนึงได้เนาะยังได้ลกกันเนาะ
วันที่9เดือนหน้ากาลกละ
วันที่9เดือนหน้าเออเดือนนึงพอดีมื้อนี้วันที่9อ้าบ้านเออมื้อนี้นะเบิร์มือดีนะ
บอก
หมอรักอันโตโตเลิกมือถือเบิร์ยากัน เว้นหมอรักกันอันติดตามอินสตาแกรมหมอช้างนะเดินยาวันดีนะวันที่9วันที่20เอ้ย21มีสามมื้อหากันจื้อได้ว่าวันที่ 9มื้อนี้วันดีเลยนะ
โอ้ ก็ไม่ได้หามึงได้กันขึ้นเอาแล้วว่ารุ่นไหนเนี่ย
เออวันที่9เดินยาคู่เดินเล่าเซียน แล้วสิลงให้คู่เดินว่ามือใดมือดีนะ เนี่ยผลตกกัน เข้ามันสิฮัลโหลไปโฮมได้บ่มันสิเป็นก้อน
เขาเจ้ากับเขาเดี๋ยวละปุ่นเดี๋ยวเหรอเนี่ย
เออเนาะ
โตกเลย
มันบีตกดอกว่ะ เนี่ยกะว่ามันติดพุ่นละมันยังตกดอกยังดี
โอ้ก็ได้แล้วดีคืนสองคืนพู
คืนสองคืนว่ะหอมมาซ้ำเสียของหวานเนี่ย เขาเอาของหวานมากิน หรือ
คืนเดียวยังมีปัญหา ยังมีปัญหาอยู่คืนเดียวนะ
เออ
มันได้ค่าใดเลยนี่
เนี่ยเขาก็ได้เท่านี้
เหนียวมันเป็นตุ่มนะ
ลงแล้ว
แล้ว
เมื่อได้ละอาบน้ำให้บู จากน้ำไม้แพงพิงบูฉันได้เลนข้ามมัน ตะกร้าเว้ยฮะ บู ปะโถไอ้บูนะ มอมแมมมากเลยบู